สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สส.เชียงใหม่พรรคภูมิใจไทยนางสาวศรีนวลบุญลือบอกถึงกรณีสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประชุมร่วมรัฐสภามีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 14 การปกครองท้องถิ่นหรือร่างปลดล็อกท้องถิ่นว่าการที่ตนอภิปรายแสดงความไม่เห็นด้วยเนื่องจากเห็นว่าราชการส่วนภูมิภาคเปรียบเหมือนพี่โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนท้องถิ่นเปรียบเหมือนน้อง จากการที่ตนทำงานในท้องถิ่นตั้งแต่เป็นอสม.ประธานแม่บ้านและสมาชิกอบต.และเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.สจ.กระทั่งเป็นสส.เห็นมาตลอดว่าการทำงานในท้องถิ่นนั้นทั้งสององค์กรไม่เคยทะเลาะกันแต่เหมือนพี่น้องที่ช่วยกันทำงานมาตลอด ส่วนที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้ากล่าวหาใส่ร้ายตนในวันดังกล่าวถือว่าผิดข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 45 เป็นการเสียดสีใส่ร้ายป้ายสีว่าตนเป็นคนเนรคุณอกตัญญูทั้งนี้ตนเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับนายปิยบุตรในข้อหาหมิ่นประมาทโดยจะแจ้งความที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป ตนเข้ามาเป็นสสก็ทำงานให้ชุมชนเต็มที่การมากล่าวหาใส่ร้ายแบบนี้ถือว่านายปิยบุตรทำไม่ถูกทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2562 ที่มีการพิจารณาพระราชกำหนดโอนอัตรากำลังกองทัพบกกองทัพไทยกระทรวงกลาโหมเพื่อดูแลความปลอดภัยสถาบันพระมหากษัตริย์นายปิยบุตรลงคะแนนไม่เห็นด้วยแต่ตนเป็นคนจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงลงมติงดออกเสียงเพื่อถนอมน้ำใจพรรค หลังจากวันนั้นนายปิยบุตรเริ่มมีอคติและไม่พอใจตนเป็นต้นมาหากมีโอกาสจะพูดจาเสียดสีมาตลอดกระทั่งล่าสุด 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้กล่าวหาใส่ร้ายตนซึ่งถือว่าหมิ่นประมาทตนจึงอยากชี้แจงว่าถ้าวันนั้นตนลงมติตามนายปิยบุตรเท่ากับตนเนรคุณแผ่นดินเกิด จึงอยากฝากประชาชนทุกคนให้พิจารณาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเนรคุณอกตัญญูไม่มีจิตสำนึก นางสาวศรีนวลบอกอีกว่านอกจากนี้นายปิยบุตรบอกว่าจะมีผลกระทบกับตนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งเรื่องนี้หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ตนเข้ามาสังกัดพรรคภูมิใจไทยเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2563 แม้จะมีอุปสรรคในการทำงานแต่ตนก็ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนมาตลอดถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไปใครจะมาสกัดกั้นก็อยู่ที่ประชาชนจะตัดสินไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไรตนยอมรับการตัดสินใจ ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไรตนยอมรับการตัดสินใจของประชาชนหิ่งห้อยเมื่อแสงส่องสว่างนำทางมันจะดับลงไปแต่หิ่งห้อยตัวนี้มีแสงในตัวพร้อมเดินต่อไปเพื่อทำงานให้ประชาชนอยู่ดีกินดี